เป็นตามี ตามีลงมาพ้อเดิ่น พี่น้อง ลงมาพ้อเดิ่นแฮ่งบ่พ้อเห็ด เบิ่งแหน่ ฮอยเขาเจ้าหมายถุงยางไว้ ก็สิว่าหม่องออกเห็ดนี่จั่งใดบุ สงสัยหม่องเดิ่นเห็ดล่ะนี่ ยามมันออกหลายๆ ก่อนสิพาแม่แต๋ลงมาอีก แม่แต๋พาลงมา บ่แม่นแม่กิน <laughs> มาผู้เดียวบ่กล้ามาดอก คันแม่แต๋บ่มา แม่กินหาทางออกบ่พ้อ ย่างหาเป็นตามีให้ พ้อโคก แต่ว่าบ่มีเห็ด พี่น้องเอ้ย ยายกินพาชมโคกเห็ด หาเลาะเห็ดเลาะหาว หากินหาอยาก นำท่งนำท่านำไฮ่นำนาไปซั่นละ สองตายาย คือบ่พ้อให้พี่น้องชมอีกจักดอกแน่ว่า ใกล้สิได้พอถ้วยแล้วล่ะพี่น้อง ได้หม่องละดอกละเอยนะ เห็ดหน้างัวหน้าขาว ว่าสิบ่มาก็อยากมาคือเก่า เป็นตามีหาย เป็นตามีก็บ่มี หาไปจั่งสิพ้อดอก ได้หม่องละดอกก็สิได้กินดอกยาย อานางลาวก็มาได้เห็ดถ่านอยู่ทางใต้จั่งซี้ตั๊ว หาเบิ่งโลด ซี้ล่ะพี่น้อง ลำบากอยู่ซั่วสิพ้อแต่ละดอก ผู้ใดค้านมาก็ซื้อกินเอาโลดเด้อ อย่าว่ามันแพง มันหายากอีหลีเด้เห็ดนี่ <laughs> ซั่วสิพ้อแต่ละดอกพี่น้อง ยายกินมาได้ ยายกินก็มาหาเก็บเอานี่ล่ะ